เสียงชัดเจนไหม เสียงชัดเจนนะครับ โอเค เข้ามาแล้ว อันนี้เป็นเรื่องของตัวต้านทานของรุ่นน้อง เคลียร์ วันนี้ขึ้น เรื่อง ตัวเหนี่ยวนำ ในวงจร กระแส สลับ ตัวเหนี่ยวนำในวงจรกระแสสลับนะครับทบทวน ตัวเหนี่ยวนำเนี่ยสัญลักษณ์ก็คือให้เป็นตัว L นะครับ ตัว L ในอักษร เป็นอักษรย่อแล้วก็ วงจร กระแสไฟฟ้าสลับลืมกันหรือยังมันมีขั้วเหนือใช่ไหม กับขั้วใต้ เหนือกับใต้ สนามแม่เหล็กก็จะพุ่งจากเหนือมาใต้เสมอเนาะ แล้วก็มีระหว่างสนามแม่เหล็กก็จะมีขดลวด นะครับ ขดลวดหมุนอยู่ในระหว่างสนามแม่เหล็กพอขดลวดหมุนก็จะเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นมานะครับเรียกว่ากระแสสลับ สัญลักษณ์ก็คือแบบนี้นะ แล้วเขานำเอากระแสสลับพวกนี้ ไปต่อเข้ากับวงจรนะครับ วงจรไฟฟ้าซึ่งในวงจรมี อุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดเดียวก็คือ ตัวเหนี่ยวนำนะครับตัวเหนี่ยวนำสัญลักษณ์ก็คือแบบ เป็นเหมือนขดลวดอย่างนี้นะครับสัญลักษณ์คือ L นะ หน่วยของ ตัวเหนี่ยวนำคือหน่วยของเฮนรี่นะครับ ตัวเหนี่ยวนำมีหน่วยเป็นเฮนรี่นะครับ หน่วยเป็นเฮนรี่ เฮนรี่หรือแฮร์รี่ แล้วแต่จะจำ โอเค ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับเขาก็เอาเครื่อง ไมโครสโคปอะไรมาไอ ตัววัดกระแสไฟฟ้าครับตัววัดกระแสไฟฟ้าเข้าไปวัดนะครับ ปรากฏว่ากราฟที่ออกมาได้นะครับกราฟที่ออกมา ได้กราฟเป็นลักษณะแบบนี้นะครับกราฟระหว่างกระแสกับ ความต่างศักย์ เอาความต่างศักย์ก่อน V กราฟ V ลักษณะของกราฟเป็นแบบนี้ นะครับ จุดสูงสุดก็คือ Vmax เนาะคุ้นเคย นะ กราฟนี้จะอธิบายค่อนข้างไม่เยอะนะครับ อันนี้เป็น Vmax แล้วก็ ทีนี้ถ้าเป็นกระแสนะครับ กระแสของมันเนี่ย วาด ซ้ำกันไปเลย ถ้าเป็นกระแส กราฟของกระแสจะ เริ่มจากข้างล่างนะครับ เริ่มจากข้างล่างแล้วก็ ข้างบนอย่างนี้นะครับสังเกตว่ากระแส I เนี่ย เริ่มต้นที่มุม270องศาเนาะ กระแสไอ ความต่างศักย์ในเริ่มต้นที่0องศา เห็นไหม แสดงว่าความต่างศักย์กับกระแสไฟฟ้า ต่างกันอยู่เท่าไหร่ครับ ต่างกันอยู่90องศาถูกไหมV นำ I นะครับ แสดงว่าตรงนี้ V นำ I หรือกระแสอยู่90องศานะครับหรือ พายส่วน2โอเคไหม ว่าพอได้กราฟออกมาพวกนี้เราคุ้นเคยกันอยู่เนาะ ที่ผ่านมาเราก็พอรู้ๆกันอยู่ว่าทั้งกระแสแล้วก็ทั้งความต่างศักย์เนี่ยมันนำกันอยู่เท่าไหร่ จุดสูงสุดตรงนี้ก็เป็น imax เหมือนเดิมนะครับเป็น imax เหมือนมีเพื่อนเข้ามา โอเค ตอนนี้เข้ามาทั้งหมด35คนนะครับ ฟังกันก่อนเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมเข้าไปเช็คชื่อใน Classroom นะครับครูส่งลิงก์ไปในไลน์กลุ่มละ โอเค อันนี้เป็นกราฟของตัวเหนี่ยวนำในวงจรนะครับลักษณะของตัวเหนี่ยวนำน่ะจะเป็นแบบนี้ บางคนอาจไม่เคยเห็น ตัวเหนี่ยวนำ ตัวเหนี่ยวนำ หน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นแบบนี้เป็นคล้ายๆขดลวดอย่างนี้แหละ นะครับซึ่งนำขดลวดไปวางอย่าลืมว่าถ้าเกิดเอาขดลวดไปวางในบริเวณที่เป็นกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเนี่ยมันก็จะเกิดสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นนะครับ พวกนี้ก็จะเห็นติดตามหม้อแปลงไฟฟ้านะครับอย่างเงี้ยลักษณะของตัวเหนี่ยวนำก็จะมี A B C D นะครับมีอยู่4แบบ นะครับซึ่งแต่ละแบบมันก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันไปนะแต่ว่าทุกๆแบบ นะครับทุกๆแบบที่นำมา วัดกระแสไฟฟ้านะครับด้วยเครื่อง อิเล็กโทรสโคปอะไรนะ ครูก็จำชื่อไม่ได้นะ ไมโครสโคปไม่ใช่ไมโครสโคปสิ ชื่ออะไรนะนักเรียน ไอที่เป็นหน้าตาแบบวัดกระแสอะที่ครูเคยพูดบ่อยๆอะ นี่ทำไมไม่ลืมอะ ไอ้เครื่องที่เป็นปุ่มๆอ่ะมีหน้าจออ่ะ อะไร scope อ่ะ นึกออกไหมมีใครนึกออกไหม
เครื่องวัดอะไรนะอาจารย์กระแสไฟฟ้าเหรอ
เครื่องวัดกระแส ที่ครูเคยพูดบ่อยๆอ่ะแต่อันนี้คุณ
พิมพ์ภาษาไทยก็เจอครับ
เนี่ย ที่เป็นจอแบบเนี้ยที่มีปุ่มๆแบบเนี้ย ปุ่มๆแบบเนี้ย แล้วก็อันนี้จะเป็นหน้าจอเอ้า เป็นหน้าจอแบบเนี้ย
โวลต์มิเตอร์เหรออาจารย์
ไม่ใช่โวลต์มิเตอร์ อะไรวะ
อะไรอ่ะ
อะไร scope อะ เดี๋ยวมันนึกไม่ออกแล้วมันติดเนี่ยติดแล้วไปต่อไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวนะ ครูพูดบ่อยอยู่นะ อ๋อออสซิโลสโคป
อ๋อ ออสซิโลสโคปอะเหรอ
ออสซิโลสโคปเนี่ยไอ้เครื่องเนี้ยเอาเครื่องเนี้ยมาวัดนะครับ มาวัดไอ้ศักย์ไฟฟ้ากับปริมาณ กระแสไฟฟ้านะครับกราฟที่ได้ในหน้าจอของมันก็คือกราฟแบบเนี้ยนะ ชื่อออสซิโลสโคปโอ้มันชื่อตั้งนานติดตั้งนาน ออสซิโลสโคป ถ้า electroscope มันจะเป็นแบบ แบบวัดกระแสนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆตัว T อย่างเงี้ย electroscope อันนี้ออสซิโลสโคป เอาเป็นว่ามันได้กราฟออกมานะครับแบบนี้แหละก็คือ keyword สำคัญอยู่ตรงนี้ครับคือความต่างศักย์นำกระแสไฟฟ้าอยู่90องศาหรือพายส่วน2นะครับ พอนำอยู่90องศาหรือพายส่วน2เนี่ยเรารู้ว่าสมการ เริ่มต้นของมันเนี่ยมันก็คือ สมการกราฟในแนวแกน y ใช่ไหมก็คือV เท่ากับ V max sin เซตาใช่ไหมครับ sin เซตา ทีนี้ดูที่กราฟ v ครับ v มันเริ่มต้นมุมที่0องศาเพราะฉะนั้นมุมของมันจึง บวกไป0องศาเมื่อบวก0องศามันก็คือ v เท่ากับ v max sin เซตาธรรมดามันไม่ต้องบวก0ก็มีค่าเท่ากับ0นะครับแต่ถ้าเราดูที่ กระแสไฟฟ้านะครับ I เท่ากับ I max sin เซตาแต่ว่าเซตามันเริ่มต้นที่เท่าไหร่270คือมันตามความต่างศักย์อยู่90องศาเพราะฉะนั้นมันต้องตามอยู่ก็คือลบด้วย90องศาหรือพายส่วน2นึกออกไหม เพราะฉะนั้นสมการของ I เนี่ยมันจึงเขียนออกมาเป็น I เท่ากับ I max sin เซตาลบ90องศานะครับ ลบ90เพราะว่ามันตามอยู่ พายส่วน2หรือ90องศานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสมการของV และสมการของ I ในเรื่องของ ตัวเหนี่ยวนำเนี่ยจึงเป็นดังนี้นะครับสมการ V ก็จะเป็น V เท่ากับ V max sin เซตา นะครับ I ก็เป็น I max sin เซตาลบ90นะครับ แล้วก็ถ้าเขียน ให้สวยงามนะครับ สรุปเป็นสมการก็คือ V ของ L เท่ากับ V max L นี่คือตัวเหนี่ยวนำนะ L คือตัวเหนี่ยวนำห้อยด้วยตัวเหนี่ยวนำความต่างศักย์ของตัวเหนี่ยวนำเท่ากับ V max sin นะครับ เซตาก็คือโอเมก้า t โอเคไหมเพราะมุมเซตาเท่ากับโอเมก้า t แล้วก็ กระแสไฟฟ้าของตัวเหนี่ยวนำห้อยด้วย L เท่ากับ I max sin เซตาหรือว่าโอเมก้า t ลบด้วย90องศา นะครับ สองสมการนี้ สามารถใช้ได้นะครับ หรือถ้าเขียนไซน์มุมค่าไซน์เนี่ยแทนค่าด้วยมุมเป็นมุมเรเดียนก็ได้นะครับ กระแส I มันก็จะได้เป็น I เท่ากับ IL I max sin โอเมก้า sin โอเมก้า t ลบพายส่วน2ลบพายส่วน2ก็สามารถนำสมการพวกนี้ไปใช้ในการคำนวณหาค่าได้ทีนี้พอรู้ว่า ความต่างศักย์นำ I อยู่90องศาหรือพายส่วน2เนี่ย สมการหรือว่าแผนภาพเฟเซอร์ของมันนะครับสมการได้แล้ว อันนี้สมการ ของ ตัวเหนี่ยวนำ V และ I ของตัวเหนี่ยวนำ นะ แล้วก็ ถ้าเป็นแผนภาพเฟเซอร์นะครับ ถ้า V ไปด้านนี้ V ของตัวเหนี่ยวนำไปด้านนี้กระแสก็จะวิ่งตาม ด้วยมุม90องศา โดยทิศทวนเข็มนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สมมติว่า V ขึ้นข้างบน VL ขึ้นข้างบน I กระแสไฟก็จะวิ่งตามด้วยมุม90องศา ในทิศทวนเข็ม เป็นต้นนะ โอเค แล้วก็ ตัวอย่างนะครับตัวอย่าง มีกระแสไฟฟ้าสลับ ต่อเข้ากับ ตัวเหนี่ยวนำ ซึ่งกระแสไฟฟ้าสลับนี้เป็นของตัว เหนี่ยวนำมีค่าสมการเท่ากับ60ไซน์ โอเมก้า t 60ไซน์โอเมก้าเอา60ไซน์พัน t แล้วนะ จะได้ตรงกับตัวอย่างที่ให้ไปกับ ห้องอื่น นะบางคนก็สรุปมาแล้วด้วย ไซน์พัน t แล้วก็ L ตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับ20มิลลิ เฮนรี่ นะมิลลิเฮนรี่ L คือความเหนี่ยวนำนะครับ ปล่อยกระแส I เข้าไป โอเค จากภาพ จงหา 1 V max 2 I IL 3 I max 4 I ที่ได้จากการวัดหรือ IRMS 5 หาสมการ I เทียบกับ เวลา t 6 แผนภาพ เฟเซอร์ อย่างข้อ 6 เนี่ยแผนภาพเฟเซอร์เรารู้ว่ามันเป็นของตัวเหนี่ยวนำใช่ไหมมันก็ตอบได้เลยนะเนี่ย ข้อ 6 เนี่ย ข้อ 6 นี่ ตอบได้เลยว่าถ้า I มาด้านนี้ นะครับ ถ้า V มาด้านนี้ VL มาด้านนี้ I ก็จะวิ่งตาม IL ก็จะวิ่งตามด้วยมุม 90 องศาทิศทวนเข็มนะครับแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จากภาพอันนี้ตอบข้อ 6 ก่อนนะ จากภาพ เป็น ตัวเหนี่ยวนำ V จึง นำ I อยู่ 90 องศาหรือ พายส่วน 2นะครับ แผนภาพที่ได้จึงเป็นดังนี้แหละนะครับ ตามอยู่ นะครับ โอเคตอบข้อ 6 ไปก่อนนะ ทีนี้ข้อไหนง่ายอีกข้อ 1 ใช่ไหม ข้อ1ครับข้อ1หา Vmax จากไหนครับจากสมการใช่ไหม VL เท่ากับ Vmax sin โอเมก้า t เทียบกันกับ VL เท่ากับ60 sin 1000 t เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า Vmax เท่าไหร่ครับ Vmax เท่ากับ60ใช่ไหม60โวลต์ แล้วก็ โอเมก้าเท่ากับ 1,000 1,000 เรเดียน ต่อวินาที ฟังไปก่อนก็ได้นะ มีใครจดตามไหมเนี่ย <laughs> เหมือนรู้สึกแบบ <laughs> คุยคนเดียวทั้งที่จริงๆอยู่มีอยู่ตั้งหลายคน หรือว่าเสร็จกันหมดละ เสร็จกันหมดยังเนี่ย เอางี้นะ ไอ้ภาพเนี้ยถ้าเกิดใครยังไม่จดตามหรือใครอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ทันอะไรเงี้ยคุณครูมีวิดีโอสรุปให้อยู่นะครับแล้วก็แผนไอ้ภาพพวกเนี้ยคุณครูจะ บันทึกเป็นรูปภาพแล้วก็ส่งไปในไลน์กลุ่มของพวกเรา โอเคไหม ข้อ2หา XL นะครับ เมื่อ XL เนี่ยหรือ ไม่ใช่ XL เดี๋ยว E ตัว IL นะครับ IL มันคือสมการโทษที ตัวนี้เป็น XL นะครับ XL หา XL หรือความเหนี่ยวนำ ตรงนี้หา XL หรือความเหนี่ยวนำ นะ ความเหนี่ยวนำของเรื่องนี้มันมีค่าเท่ากับโอเมก้า L นะครับ งั้นโอเมก้าเท่ากับ2 พาย f ใช่ไหม2 พาย f หรือ เป็น2 พาย f คูณ L นะครับ เพราะฉะนั้นเอาแค่ สมการคู่นี้คือ XL เท่ากับโอเมก้า L โอเมก้ารู้มาจากข้อ 1 แล้วว่ามีค่าเท่ากับ 1,000 นะ L รู้มาจาก แผนภาพแล้วเท่ากับ 20 ใช่ไหม20 มิลลิเฮิรตซ์ เพราะฉะนั้น 1,000 คูณ 20 มิลลิ 10 กำลังลบ 3 เห็นไหม ก็จะเป็น XL หรือว่าความเหนี่ยวนำก็มีค่าเท่ากับ20 ลบ 3 ก็ คูณ 1,000 ก็ตัดกัน 0 3ตัวตัดกับตัวนี้ก็เหลือ 20 นะครับ หน่วยของความเหนี่ยวนำนะครับ ก็เป็นโอห์มนะครับ ความเหนี่ยวนำมันเป็นความต้านทานชนิดหนึ่ง ที่ต่อเข้าไปในวงจรเนาะ จริงๆความเหนี่ยวนำในหน่วยของมันเนี่ยมัน จะมีหน่วยเป็นเฮนรี่นะครับ แต่ว่าถ้ามาต่อในตัวต้านทานแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ย หน่วยของเฮนรี่มันก็เหมือนกับตัวต้านทานอีกตัวหนึ่งที่ต่อเข้าไปในวงจร มันจึงมีหน่วยเป็นโอห์มนะครับ ข้อ 3 ข้อ 3เขาหา imax หา imax หาจากอะไร หาจาก v เท่ากับ ir ครับ v เท่ากับ ir แต่ว่าถ้าจะหา imax ใช่ไหมก็ต้องเป็น vmax เหมือนกันเป็น vmax เท่ากับ imax คูณด้วย r แต่ว่า r ในเรื่องนี้ความต้านทานในเรื่องนี้มันก็คือตัวเหนี่ยวนำใช่ไหมก็คือตัว XL ใช่ไหม เพราะฉะนั้น vmax นะครับ vmax เท่ากับ imax คูณด้วย XL เพราะฉะนั้น imax เท่ากับ vmax ย้าย XL มาหารก็คือความเหนี่ยวนำมาหาร ก็แทนค่านะครับเป็น imax เท่ากับ vmax ก็คือที่หามาได้จากโจทย์ก็คือ60ใช่ไหมส่วนด้วย XL ก็คือความเหนี่ยวนำหามาได้จากข้อ 2 ก็คือ 20 นะครับ 60 ก็จะตัด 20 เพราะฉะนั้น imax ที่ได้ก็คือ3แอมแปร์นะครับ3แอมแปร์ ข้อ 4 หา IRMS หรือว่า กระแสไฟฟ้าที่ได้จากการวัดนะครับ ก็มันมีสูตรอยู่ว่า IRMS เท่ากับ Imax ส่วนด้วย root 2นะครับ ฉะนั้น IRMS เท่ากับ Imax ก็คือ 3 ใช่ไหม ก็เป็น3 root 2ตอบเลยได้ไหม ไม่ได้นะครับ ตอบไม่ได้ เพราะว่า ส่วนมันติด root อยู่ ต้องทำ root ให้มันหายไป โดยคูณ root 2ส่วน root 2ฉะนั้น จะได้ IRMS ใหม่ว่าเป็น3 root 2ส่วนด้วย 2 นะครับ หน่วยเป็นแอมแปร์ ตอบ ข้อ5นะครับ สุดท้ายข้อ5หา สมการ I เทียบ เวลา t สมการ I เทียบเวลา t นะครับ จาก IL เท่ากับ I max sin โอเมก้า t ลบด้วย 90 นะครับก็แทนค่าไปเลยว่า IL เท่ากับ I max นะครับ I max เราหามาได้อะไร3ใช่ไหม I max เราหามาได้เท่ากับ3 sin โอเมก้าก็คือ 1,000 นะครับ คูณด้วย t นะครับลบด้วย 90 แบบนี้ก็ได้นะครับตอบถูกนะครับหรือ IL เท่ากับ3 sin 1,000 คูณ t ลบด้วยพายส่วน2แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตอบเป็น2แบบก็ได้ โอเคไหม โอเคไหมครับ นี่คือ สรุปนะครับสรุปเรื่องของ ตัวเหนี่ยวนำนะครับในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับ เดี๋ยวจะบันทึกรูปภาพให้นะครับแล้วให้นักเรียนสรุปมาทั้ง3ตัวเลยนะมันจะมี ตัวต้านทานใช่ไหม หนึ่งคือ ตัวต้านทาน บางคนส่งมาแล้วนะครับที่คุณครูส่งตัวอย่างไปให้ดู1ตัวต้านทาน2ตัวเก็บประจุ3คือตัว เหนี่ยวนำนะครับ ตัวเหนี่ยวนำ3ตัวนี้ สรุปนะครับ1 A4 นะ ขนาด A4 ส่งมาในไลน์ส่วนตัวได้เลยนะครับแจ้งชื่อชั้นเลขที่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวบันทึกไว้ให้ เรื่องนี้จะไม่ออกสอบนะครับแต่ว่าจะออกเก็บคะแนนนี่แหละ นะ ว่ารู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจแล้วก็ ค่อนข้างจะซับซ้อนด้วย มีตัวเหนี่ยวนำ
นันแมนเรียนจบยังครับ
อะไรนะครับ
หมดทุกเรื่องยังครับ
ทำไมอ่ะ
จะอ้วกครับ
จะอ้วก <laughs> จบแล้วเนี่ยให้จบแล้ว
ปล่อยได้ยังครับง่วง
จะปล่อยแล้วครับจะปล่อยละแต่ว่า เจอยู่ก่อนนะ อาจารย์มีงานให้แก้ งานที่ให้ทำอะไร เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เมื่อกี้ผมได้หลับไปแล้วรอบหนึ่ง
รู้ว่า
หลับ
หลายคนคงแบบฟังเพลินนะเมื่อกี้ เพราะว่ามันไม่มี
อาจารย์มันเพลินจริงนะ
ปฏิ
ตาเปือ
มันไม่ทันเหรอหรือว่ายังไงหรือว่ามันไม่ไปกับด้วย
มันเข้าใจครับมันเข้าใจอยู่แต่คือแบบว่า
เข้าใจค่ะอาจารย์แต่ว่าหนู
อ๋อ อ๋อโอเคอ๋อครับ
เท่าไหร่อ่ะ
อ่ะ ก็ส่งไปแล้วนะครับก็มีบางคนที่ส่งมาแล้วนะไอตัวสรุปอะไรอย่างเงี้ย ก็
ได้เต็มไหมครับได้เต็มไหมครับ
อย่างเงี้ย6/3เพิ่งเก็บงานเพิ่งดูไป ดูของไอเจก่อนเนี่ยสรุปมันก็สรุปมาอย่างเงี้ย ก็ดูดีนะครับก็ดูดี เนี่ย ก็โอเคเลย รู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เรื่องเลยครับ
อาจารย์หนูก็ส่งแล้วนะ
พีทก็ส่งมาแล้วเห็นอยู่ เนี่ย สรุปมานะครับสรุปมา อย่างเงี้ย
สีจัดจ้านมาก
ริงเนี่ย สวยงาม นับทวนเข็มอะไรเงี้ยเหมือนดูเหมือนแบบเหมือนเก่งแบบรู้เรื่องเนาะ อยากให้แบบรู้เรื่องเหมือนที่เขียนมา มันดูเป็นยังไง <laughs> นี่เอาไปอวดน้องได้เนี่ยอวดแบบนี้ได้แบบเฮ้ยเนี่ยที่เรียนมาอะไรเงี้ย <laughs> ดูแบบดูเยอะ
น้องไม่เชื่อครับโม
โอเคก็ทวงงานนะครับทวงงานด้วยงานเนี้ยใครยังไม่ส่งมาแล้วก็เป็นชีตสรุปทั้งหมดนะครับส่งมาเลยสร้างเป็นอัลบั้มมาเลยนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยเพื่อนก็ส่งเป็นอัลบั้มให้ครูมาครูก็เก็บไว้หมดเลยนะครูเก็บไว้หมดเลย นะครับ เก็บไว้เผื่อมีคะแนนช่องไหนโหว่เงี้ยนักเรียนสามารถทักท้วงได้นะครับแล้วครูก็จะมาเปิดดู อย่างเงี้ย บางคนก็ขาดไปอยู่นะ อย่างเงี้ย เนี่ยบางคนก็ เก็บมา ได้อยู่ สลา14ชุลัด นี่เพิ่งส่งมาก็มี อ่ะ โอเค ครับเดี๋ยวปล่อยแล้วไปเช็คชื่อด้วยนะครับไปเช็คชื่อในคลาสรูมด้วย ตอนนี้เข้ามาเช็คชื่อ36คนโอเค ครับ อ่ะถ้าไม่มีคำถามแล้วก็ไปสามารถพักได้ครับพักได้ จบแค่นี้ครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับหน้า สวัสดีครับ
ค่ะยา
<laughs> เจอยู่ก่อนนะ
อาจารย์เข้ามาบ้างเหรอ
อะไรนะ